โห
ขอยังไงได้อย่างนั้น
ใช่เลยอ่ะ
รักกันจริง
ไม่กลัวเจ็บคงเจ็บคอนี่เดี๋ยวเดี๋ยวข้างหน้าถ้าท่านมาใหม่เดี๋ยวผมเปิดบูธขายยาแก้ไอดีกว่า ขายดี
ไม่ไม่ไม่มีองค์มีไอ โอ้ชัดเจนมากเลยเขาเรียกว่ารักกันจริง
ต้องบอกว่าเป็นการร้องที่ดูแล้วเพลิดเพลินจริงๆเพราะว่าการเต้นจังหวะต่างๆเสียงร้องเสียงร้องมันลงตัวไปหมดเลยดูแล้วมันเพลิน มันไพเราะมันมีเสน่ห์มันอยากอยู่ด้วยอะพูดตรงๆอยากได้อะ
อือฮึ กับบทเพลงเมื่อกี้ภาวะ
ครับภาวะว่างเปล่าครับ
โอ้โหนึกถึงหลวงพ่อพุทธทาสเลย สุญญตาภาโวเลย ภาวะที่ว่างเปล่า สุญญตาความว่าง
อ๋อ
อื ม
ความว่างนะฮะ
ใช่ใช่ใช่
เห็นแท็กซี่เยอะ
อ่า
คนละแบบครับ
อ๋อ
อุ๊ยอุ๊ยพวกเราแท็กซี่สุญญตาพอดี เอ่อไปไปส่งที่ลาดพร้าวหน่อย
เขาว่างแต่เขาก็ไม่รับนะ
เติมแก๊ส
เดี๋ยวไปส่งรถ
เออ รู้สึกยังไงร้องเองเมื่อสักครู่
ครับผมก็เพลงนี้ฮะค่อนข้างเอ่อตรงกับชีวิตตัวเองเพราะว่าแต่งแต่งเองด้วย ครับผมแต่งเพลงนี้ด้วยตัวเองครับ
โอ้เพลงนี้ก็สุดยอดแล้วนะรออยู่แล้ว สูงจนพระจะเป็นคนแค่ แต่งเพลงเองอีก
ครับผม
โอ้โห อารมณ์ไหนแต่งเพลงนี้ยังไงฮะ
ก็ นึกถึงความรักเก่าๆที่เคยผ่านมาครับผม อ่า
สมัยแบบอนุบาลหนึ่งอนุบาลสอง
เด็กเด็กไปครับเด็กไปฮะ
อ๋อเด็ก เด็กไป
ครับผม
สมัยไหนสมัยไหน
สมัยอ้อๆอะฮะก็ประมาณน่าจะช่วงปปวชอะไรเงี้ยประมาณขึ้นต้นด้วยมสี่อะไรเงี้ยครับผม
อ๋อ อ่า กำลังกำลังไว้กำลัง
อ่ากำลังได้
ครับผม
กำลังแค่นั้นแหละกำลัง
กำลังแบบ
ไม่ต้องอะไรไปไหน
เป็นความรักสวยงาม นี่วัยอ้ออ้อนี่เขาก็เคยมีความรัก
นี่
ครับ
เอาไว้อ้อแออ้อแอ แต่มีความรักซะแล้ว
ดูเหมือนเดิมไม่ค่อยไหววะอาจารย์ขอเขียนแบบนึกถึงย้อนไปถึงตอนนั้นแล้วก็เขียนออกมา
ครับผม ใช่ครับ
อ๋อนะฮะตอนเขียนเพลงนี้เสร็จตอนนั้นอยู่ที่ห้องตัวเองหรือว่าอยู่ที่สวนสาธารณะหรือทะเลหรือว่าที่ไหน
อยู่ที่ห้องแกงส้มครับ
นะ
ครับ
คุณยิ่งมีข่าวไม่ค่อยดีอยู่ มาเล่นอย่างนี้คุณคุณจะบอกว่าคุณนั่งห้องห้องแกงส้มคุณมองหน้าแกงส้ม
ไม่ ไม่ คือมันอย่างเงี้ย ช่วยกันแต่งครับเพลงนี้ผม
อ๋อ
ผมเนี่ยอ่าไป อ่าก็เล่าให้ฟังเล่าคอนเซปต์ว่าแบบเฮ้ยเรื่องราวที่เราผ่านมาเป็นยังไงยังไงอะไรเงี้ยแล้วก็ก็แต่งออกมาเรื่อยๆแล้วก็อันไหนที่เหมือนแบบเขาเรียกว่าเราเนี่ยค่อนข้างจะ
อืม
เพลงคำที่มันไม่ค่อยลงแกงส้มก็จะช่วยดูให้อะไรเงี้ยครับผม
อ๋อ
ใช่ก็เลยแบบเพราะว่าน้องเก่งด้านนี้เราก็เลยช่วยๆกัน
เชื่อมือกัน
ใช่ครับผม
อ๋อคุณแกงส้มเขาเขียนเพลงโอเคอยู่ใช่
ใช่ บางคำมันไม่ลงไงต้องเอออึ๊บอ่าลง
ไม่ใช่ชักโครก ลงคือลงสัมผัส
เออ
ลงความหมาย
นี่ก็คำพูดหมุน ไอ้นั่นถั่วงอกโอ้ยมีเม็ดพริกด้วย ไปอย่างนี้
ชัดเกิน สรุปก็แต่งเพลงกันสองคนใช้เวลานานไหมในการเขียนเพลงนี้
ครับผม ประมาณสามถึงสี่วันครับผม
ก็ถือว่าไม่นาน
ใช่เพราะว่าจริงๆมันง่ายเพราะว่ามันมาจากชีวิตจริงไงครับมันก็เลยแบบทุกอย่างมันก็ไหลไปเรื่อย
ท่อนไหนท่อนไหนที่แบบรู้สึกว่าโดนที่สุดซาบซึ้งที่สุดใช่เลย
ๆท่อนเอ่อช่วงโซโล่ฮะ
โซโล่ไม่มีเสียงร้องมีกีตาร์
ลอง ใช่ใช่ครับไม่ใช่พี่
มันคือความว่างเปล่า
ถูกครับนี่แหละครับคือคอนเซ็ปต์เพลง
ไม่มีเสียงร้อง
ออก
ตอนแรกผมจะไม่มีเนื้อร้องด้วยครับมีแต่ชื่อเพลงเลย
นี่ตอบได้ขั้นเทพจริงนะ
โอ้โห
หล่อเต้นดีร้องเพลงเก่งแต่งเพลงได้แล้วตอบแบบเหนือชั้นเลย
ที่หุงข้าวอยู่ใต้ดิน
ใช่ครับ
อ่าเหมือนข้าวอยู่ใต้ดินอะไร
ลึกซึ้ง
ข้าวอยู่ใต้ดินลึกซึ้ง กลับไปปรึกษาชาวบ้านก่อน โอ้โห นี่ก็เล่นซะลึกเลยโอ้โห แต่ชอบท่อนนี้จริงๆใช่ไหม
ชอบท่อนนี้ครับแต่แต่ไม่ใช่
ตอน
ไม่ใช่กีตาร์นะครับ
ตอนตอนโซโล่จริงๆใช่ไหม
มีมีหมายถึงว่าเนื้อร้องนะครับ
อาตมา
ร้อง
ตอนช่วง
เชื่อ
โซโล่ร้องโซโล่
โซโล่
อาตมา
สัก
ครับผม
เชื่อผมให้อ่า
นิดสักนิดสักเอาแบบ
ครับผม เธอคงไม่รู้เลยไม่มีวันไหนไม่คิดถึงเธอ
เขาฝึกเองที่ไหนเนี่ย ทำไมทำไมอีกทีอีกทีอีกที
ครับผม เธอคงไม่รู้เลยไม่มีวันไหนไม่คิดถึงเธอ แต่เวลาของเรามันหมดแล้วได้แต่หวังให้เธอเข้าใจ
อืม
ครับผม
ใสปิ๊งเลย
มีแบบจังหวะเสียงเจ้าหนี้มาด้วย
เสียงเจ้าหนี้
ครับผม
เสียงเจ้าหนี้ยังไง
เสียงหลบ
เจ้าหนี้มา
เจ้าหนี้มาหลบก่อน
พระอาจารย์ไหน
โอ้ยเป็นพระมาหลายปีสะสมบารมีมาก็มากหมดสิ้นกันแล้ว โอ้ ก็คือชอบท่อนนี้มันมันมันได้ได้ได้ความรู้สึกดีๆแม่ชอบนะเวลาคนเรารู้สึกดีๆต่อกันอะไรอย่างนี้นะ
ครับผม
ครับ
คิดถึงกันรักกันอะไรอย่างนี้โอ้โหยอดเยี่ยมมากมายเลยทีเดียวแม่ชื่อเพลงอีกครั้ง
ภาวะว่างเปล่าครับ
โอ้โหแล้วนี่นี่ว่างเปล่าอยู่หรือเปล่าคุณยังว่างเปล่าอยู่ไหม แล้วแต่แล้วแต่นะ พระปากปัง มีอะไรต้องทำก็ไปทำกันไป
ครับ
อ่าเรามีหน้าที่ก็ทำหน้าที่ของเรานั่นแหละ
ครับ
อ่ามีหน้าที่รักท่านก็รักท่านแล้วท่านรักทุกคนไหม
แล้วก็แล้วแต่ครับ
ก็ถือว่าเราปล่อยวางแล้วกัน ถือว่าเป็นภาวะว่างเปล่า
แต่พูดกันตรงๆคือทานก็เลือกอะ
นี่แหละ รักทุกคนรักทุกคนนะแม่ก็แหมฟังเพลงแล้วซาบซึ้งแล้วต้องได้ข้อคิดเตือนใจกันไปด้วย
ครับ
ดังคำสอนที่ว่า มุญจะปุเรมุญจะปัจฉโต มัชเชมุญจะภวัสสปารกู สัพพัทธวิมุตตมานโส ณปุณชาติชรังอุเปหิสิ
แปลว่า
จงปล่อยวางทั้งอดีตอนาคตและปัจจุบัน และอยู่เหนือความมีความเป็น เมื่อใจหลุดพ้นจากทุกอย่างแล้ว พวกเธอจะไม่เกิดไม่แก่อีกต่อไป โอ้นี่คือนิพพานเลยนะ
หลุดพ้น
ว่างนี่เป็นคือนิพพานเลย เจริญพร
สาธุ เอาละครับแหมนะฮะวันนี้ได้ฟังทั้งเพลงเพราะๆจากคุณฮั่นนะครับแล้วก็ได้ฟังบทเรียกว่าเนื้อหาที่ลึกซึ้งเกี่ยวกับธรรมะที่พระอาจารย์ได้ แปลมาให้เราได้ฟังกันนะครับอ่ะเดี๋ยวให้คุณฮั่นฝากผลงานหน่อยแล้วกันครับ
ครับผมก็ยังไงฝากผลงานด้วยแล้วกันนะครับกับซีรีส์เรื่อง The โอ ซี ครับตอนนี้ก็ถ่ายทำอยู่นะฮะก็น่าจะได้ดูกันเร็วๆนี้ครับผมยังไงฝากด้วยครับ
อ่านะครับขอบคุณครับฮั่นเดอะสตาร์ แต่ไม่ต้องกลัวแฟนคลับเพราะว่าฮั่นจะอยู่กับเราอีกหนึ่งวันนะครับผมอ่าติดตามกันได้เลยนะฮะจัดไปทีเดียวเดี๋ยวเพลงในช่วงหน้าไม่ช่วงหน้าเอาใหม่ จบแล้วห้าสี่สามสอง เดี๋ยวฮั่นจะอยู่กับเราอย่างแน่นอนนะครับอีกหนึ่งครั้งนะฮะได้เจอกับเขาอีกเต็มๆเลยคราวหน้าผมคิดว่าน่าจะเป็นการเต้นบ้างแล้วล่ะเพราะคราวนี้มากับเพลงช้านะคราวหน้าเนี่ยเต้นกระจายพื้นเพิร์นี่สะเทือนลั่นทุ่งเลยทีเดียวนะครับผมรายการของเราครับติดตามได้ครับทาง จี เอ็ม เอ็ม Channel นะฮะทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ครับแล้วก็วันอาทิตย์หนึ่งวันนะครับกดไลค์ Facebook ได้ครับที่ จี เอ็ม เอ็ม Channel นั่นเองนะครับผมวันนี้ดูจากเวลาแล้ว เวลาหมดนะครับผมนี่ในการเดินไม่ตรงด้วยเพราะว่าเดินเป็นวงกลมนะครับผมอ่ากลับมาเจอกันใหม่นะครับเป็นประจำแบบนี้นะจ๊ะ เวลาเดิมนะครับเจอกับพวกเรานะฮะหล่อๆฮาฮาและสาระแบบนี้นะครับผม
เสียงเจ้าหนี้เสียงเจ้าหนี้
วันนี้ลาไปก่อนครับฟังเพลงบรรเลงธรรมสวัสดีครับ
เสียงเจ้าหนี้เสียงเจ้าหนี้ เอ่อภาวะว่างเปล่าอ่ะค่อนหัวมันนิด